มีพี่ๆแฟนคลับหลงรักและเอ็นดูหนักมากสำหรับน้องอเล็ก อนันต์ อนันทวัน ลูกชายของบุ๋ม ปนัดดาเลืองผู้ดี และก๊อตอาทิตย์ อนันทวัน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แม่บุ๋มได้คลอดน้องอเล็กเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่ยินดี โดยล่าสุดแม่บุ๋มได้โพสต์ภาพของน้องอเล็กให้ได้ชมกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า เด็กชายมะเขือเทศของแม่บุ๋ม แฮชแท็กน้องอเล็ก ตอนท้องชอบกินแต่ผักกับผลไม้โดยเฉพาะมะเขือเทศไม่รู้เกี่ยวไหม งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์ส่งหัวใจให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ น่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะ แก้มคือแดงสุด น่ารักน่าชัง แก้มเป็นมะเขือเทศเลยจ้า